สวัสดีครับอยู่กับแม็ค คันเร่งจมครับผม วันนี้เราก็จะพามานะครับอำเภอสิชลนะครับผมนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำงานก็จะไปขอพรกันก่อนนะครับ แต่ FC หลายๆคนนะครับรู้นะครับว่า
ไปขอพร
มาที่ไหนนะครับของสิชลนะครับผม นี่ครับ ไปดูกันครับผม ถ้าเห็นไก่เยอะๆนี่ก็น่าจะใช่แล้วแหละนะครับ วัดเจดีย์นะครับผมนะครับ วัดเจดีย์ไอ้ไข่นั่นเองนะครับ วัดดังแห่งหนึ่งของอำเภอสิชลนะครับผม นี่ก็อยู่ตำบล สำเภานะครับผม เมื่อกี้ผมน่าจะอ่านไม่ผิดนะครับ ตรงไป มีแต่ไก่นะครับผมไก่เยอะมากเลย
เอาไก่ไปฝากเจ๊เจี๊ยบ
<laughs> นี่ครับเดี๋ยวเอาไก่ไปฝากเสี่ยแจมนะครับผมโอ้สื่อปักลายหนึ่ง มีตัวยังไงเสี่ยแจมไหมเอาไปตีซะ มันแล้ว นะครับ เอาทางเข้าตรงไหนเอ่ย อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับผมนะครับทางเข้านะครับหน้าวัดกันดีกว่า
ตรงไปอีกตรงไป
ก็คือทางเข้านะครับผมนะครับทางเข้ามานะครับ ตลอดทั้งเส้นทางนะครับที่เข้ามาก็คือไกล เยอะพอสมควรนะครับข้างทาง ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เยอะมากเลย
มีเขาด้วย
เขาจะอาจจะเป็น ขายเอาไปบูชานะครับหรือว่า
ไปแก้บน
เอาไปแก้บนนะครับผม นะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมแต่เสี่ยแจมนี่คือผมที่เอาไปฝากเสี่ยแจมก็อาจจะเอาไปไว้ตีนะครับ โอแมนนะครับผมหยอกๆก็คือ เดี๋ยว เขาสิไปเบิ่งทางวัดนะครับผมนะครับมันใหญ่ขนาดไหนนะครับ เป็น2 กิโลนะครับเกือบ2 กิโลแล้วแหละ นะครับ ค่อนข้างจะ รถอาจจะเยอะนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์พร้อมนะครับ เอาเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งกัน นะครับ ก็ เมื่อกี้ขับเลยนะครับผมนะครับต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ อันนี้เรากลับมาแล้วก็ต้องเลี้ยวขวานะครับผม เนี่ยรถกำลังเข้าไปเลยครับนี่เป็นไงล่ะ ก็ต้องตามอีซูคันนี้ไปนะครับ ไก่โคตรเยอะครับผม เยอะมากเลย มีตัวใหญ่นะครับ เยอะมากเยอะมาก เห็นแต่เจดีย์นะครับนู่น สีขาวๆนะครับผม
ขวาขวา
อ่ะนะครับผมกำลังเลี้ยวเข้านะครับเลี้ยวขวาเข้านะครับ โอ้โหวัดสวยมากนะครับ คนถ่ายรูปตอนนี้ก็ช่วง ฝนตกนะครับผมน่าจะเป็นเมื่อเช้านะครับ ก็แฉะๆนิดนึงนะครับ โอ้ แบบไก่เลี้ยงกันสวยมากครับผมนะครับ สีทองสี เงินนะครับ ค่อนข้างจะเยอะ
อ๋อนั่นไงที่จุดประทัด อืม
นู่นที่จุดประทัดก็จะมีกำแพงนะครับกำแพงที่เขาให้จุดประทัดนะครับ โอ้ยจอดไหนเอ่ย
อย่างนี้เยอะแยะเนี่ย
เดี๋ยวเราก็จะจอดตรงนี้ ครับผม ครับรถค่อนข้างจะเยอะนะครับผม นี่ แต่ว่าช่วงเช้าๆนะครับก็ไม่น่าจะถือว่าเยอะนะครับแต่ว่าผมก็ว่ามันเยอะนะ ช่วงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ เดี๋ยวแนนเข้าห้องน้ำก่อน เนี่ยครับผมก็ จะเป็นบริเวณวัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็นไก่ที่เขา มาแก้บนหรือว่า มาถวายนะครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กมีหมดครับผมไซส์กลางใช้ไซส์ S ไซส์ L มีหมด นะครับ XL นู่น ตัวใหญ่มากนะครับผม สุดยอดเลย แนนก็มากับพี่สาวนะ ว่างๆแล้วก็จะมาทำบุญนะครับผม อันนี้เป็นวันหยุด ถ้าสายๆน่าจะ รถเยอะ เลยแหละผมว่านะ โอ้ อันนี้ก็กำลังบูรณะ หรือว่าทำใหม่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองเข้าไปดูครับ นี่ครับ เดินเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะมีที่ขายลอตเตอรี่นะครับผม มีซูเปอร์แมนด้วย <laughs> ซูเปอร์แมนแบ็กแมนนะครับทหารมีหมดนะครับผม โอ้ข้างใน ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับน่าจะเป็นของกินหรือเปล่า ไป นะครับ นี่ก็จะเดิน น่าจะเป็นโบสถ์หรือเปล่า เราก็จะเดินรอบโบสถ์นะครับผม ดู แนนก็มาเดินกับพี่สาว โอ้ไม่คิดว่าจะ มีญาติแนนอยู่ที่นี่นะครับ ผมไม่คิดเหมือนกันนะครับ ไม่คิดว่าแต่มีแต่แถวภาคอีสานหรือว่าภาคเหนือที่ผมไปตอนนั้นนะครับ ไม่คิดว่าจะมี <laughs> นะครับเป็นเรื่องบังเอิญมาก พอดีพี่สาวแนนมาทำงานที่นี่นะครับ มาทำงานเป็นกรมป่าไม้นะครับ ทำงานของรัฐนั่นเองนะครับ นี่แกก็ใจดีมากนะครับพักบ้านแกคืนหนึ่ง แล้วก็แกก็พามาที่นี่นะครับ โอ้ ดูสวยมากครับผมสวยมากเลย ดูรอบๆนะครับใครที่ มีโอกาสได้มานะครับ ที่นครศรีธรรมราชนะครับ หรือว่า มาใกล้ๆแถวๆนี้นะครับแวะมานะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ ขอพรเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ จะไปกันต่อนะครับ จะไปกันต่อที่ไหนครับไปดูครับผมนะครับ เดี๋ยวจะไปดูฝั่งนู้นนะครับที่ ฝั่งนู้นนะครับ มี คนเยอะๆหน่อยนะครับไปดูกัน กลัวเหรอ อันนี้ก็ เป็น <laughs> ไอรอนแมนก็มีนะครับผม อันนี้น่าจะเป็น มีเซียมซีเลย นะครับ มีเซียมซี
มาแก้บนหรือเปล่า
น่าจะใช่อันนี้เขามาแก้บนหรือเปล่า ก็จะเป็นรูปปั้นนะครับโอ้ไม่ใช่รูปปั้นอันนี้เป็นรูปเฉยๆรูป เนี่ยรูปของไข่นะครับผม วัดเจดีย์ อันนี้ก็คือที่เขย่าเซียมซีนะครับ ก็เขย่าจนแบบ <laughs> เสียงดังกันนิดหน่อยนะครับ จัดไปครับวัยรุ่น ดูแมนเขย่า <laughs> หัวเราะอีกเอ้ยนะครับ จะได้เลขอะไรนะครับมาดูกัน เอาเขย่าไป เลขอะไร38 38ครับผม นี่ครับ ไก่ตัวใหญ่มากเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นโบสถ์นะครับ เราก็ต้องถอดรองเท้าก่อนเข้านะครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดไว้นะครับผมจอดรองเท้าไว้ตอนนี้ เนี่ยเน้นก็จะใส่ บาตร ของวันศุกร์นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะใส่วันอังคาร เพราะว่าผมเกิดวันอังคารนะครับนี่
แล้วก็จะใส่วันอังคารนะคะ
แล้วเราก็จะเดินกลับนะครับผม เดินกลับบ้าน ไม่ใช่เดินกลับบ้านครับขับรถ จะเดินกลับไปที่รถนะครับแล้วจะกลับบ้านกัน ตรงนี้ก็มุมสวยมาก สวยครับสวย
ใช่ขายบ้าง
นี่ครับผม เราก็จะเดินกลับนะครับ เดินกลับไปก่อน
พอมีคนแต่ง
ตอนนี้ ก็จะเป็น ที่เขาแต่งตัวมโนราก็จะเป็นไอ มาแก้บนหรือเปล่า ช่วงนี้ก็แดดบดแล้วนะครับ อากาศดีมาก
ใช่
นี่ ก็ เขาทำอะไรทาง อันนี้น่าจะเป็น ตรงนู้นน่าจะ ที่รูปปั้นจริงหรือเปล่าน่าจะใช่ อันนี้ก็จะเป็นมโนราอันนี้ ก็จะเป็นสมุนไพรนะครับผมนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ นี่ครับผม ไป
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ครับผม มาไกล ไม่เคยมาครับ ครับก็จะ มีพวกของหวานพวก น้ำต่างๆนะครับของฝากอะไรเงี้ยครับเยอะแยะไปหมด อันนี้ก็เขาเรียกอะไรนะขนมลาหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นขนมลาครับ เยอะแยะไปหมดนะครับ มี ที่มา มาแบบสักการะบูชาก็ มีของกินนะครับของ เที่ยวนะครับมีที่เที่ยวมีที่ถ่ายรูปอะไรเยอะแยะนะครับ มาน่ามามากๆเลยนะครับที่นี่นะครับผม ที่แรกว่าจะเดินไปรถนะครับผมเห็นอาหารแนนครับรีบเดินมาทางนี้เลยนะครับผม ไป เดี๋ยวจะไปเดินไปรถจริงๆแล้วเนี่ย ครับตอนนี้เราก็ เดินออกมานะครับผมนะครับ แต่ถ้า ผม นะครับเก็บภาพหรือว่า ถ่ายวิดีโอนะครับไม่หมดทุกที่นะครับทุกที่ที่มาก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็ครับ สวยๆครับบอกเลย เป็นอะไรที่ น่ามามากนะครับ น่ามา บูชามาสักการะที่นี่นะครับผมวัดเจดีย์นะครับ ที่จอดรถนะครับเดี๋ยวก็เต็มแล้วนะ ตรงนู้นก็จะเป็นที่จุดประทัดโอ้โห ประทัดอะกองเป็นภูเขาอะครับ ผมมองไปไกลๆเลยประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ไก่ที่เขาทำมาถวายนะ ไก่ที่มาแก้บนหรือเปล่า ค่อนข้างจะร้อนนะครับเพราะว่าอากาศภาคใต้ มีร้อนมีฝนนะครับ ในวันเดียวกันนะครับ บางคนมาจากต่างจังหวัดมาจากภาคเหนือบ้างมาจาก อีสานบ้างนะครับ นี่นะครับคือจิตศรัทธาของเรานะครับผม ครับ ก่อนเดินขึ้นแล้วก็ จะมาขอถ่ายตรงไก่กันนะครับ อ๋อไม่ถ่ายตรงที่ตัวใหญ่ก่อน ไก่ใหญ่เลยไก่อก โอ้ฝรั่งก็มานะครับนะครับ ฝรั่งบอกว่าโอ้สุดยอด ไม้กอดประเทศไทยนะมีไก่แบบสวยๆอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ออกจากวัดมาที่เรียบร้อยนะครับ ก็มากินข้าวนะครับนี่เนื้อเยอะมากครับผมนะครับ3 ตันนะครับผมนี่ครับตอนนี้จัดไปครับวัยรุ่นนะ สุดยอด เดี๋ยว เนี่ยเราขออนุญาตกินข้าวกันนะครับ นี่พิเศษเครื่องในนะครับผมจัดไป วัยรุ่นนี่เป็นไงของเนี่ย ต้นหอมครับนี่ครับนี่เหมือนต้นมะพร้าวเลยนะครับยาวมาก จัดไป ตอนนี้ก็นะครับเอารถมา ตรงนี้นะครับไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะแต่ตรงนี้เขาเรียกว่าปากพนังนะครับผม ครับ ที่เราปะไปวัดเจดีย์ไอ้ไข่มาเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะครับ ก็เดินทางมาถึงตรงนี้นะครับผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่ ฮะ โหคลื่นแรงมากครับดู คลื่นแรงอ่ะโอ้ดู คลื่นแรงอ่ะ แรงมากเลยอ่ะ ดู เดี๋ยวเสียวคลื่นนะครับยังไงก็ฝากติดตามแม็คคันเร่งจมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนี่ครับเดินทางไปต่อนะครับที่หาดใหญ่นะครับผม ดูรถเราก็เปื้อนเป็นที่เรียบร้อยเปื้อนแบบเลอะมากครับ
สกปรกเหมือนคนขับเลยค่ะ
นั่นแหละสกปรกมันคนสับ นะครับ อันนี้เขาก็จะตก น่าจะเป็นตกปลาหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ ฝากตามแม็คคันเร่งจมด้วยนะครับผมนะครับขอบคุณครับ